สภาผู้แทนราษฎรก็ได้เห็นชอบวาระสามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงินเท่าไหร่คะน้องอุ้ย
วงเงิน สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ
เอาก็อย่างที่บอกไว้ก็ใกล้ๆกันเกือบๆทุกปีเฉลี่ยเฉลี่ยก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะโดยการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ย้อนไปนิดนึงวันที่
ใช่ครับ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามสิงหาคมครับ
ใช่ค่ะก็ได้มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวาระสามนะคะก็เป็นไปตามคาดค่ะด้วยคะแนนเสียง สองร้อยห้าสิบแปด เสียงต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ เสียงมีการงดออกเสียงด้วยนะคะสามเสียง
สามเสียงครับ
ค่ะก็หลังใช้ระยะเวลาพิจารณากันถึง ห้า วันสำหรับงบประมาณปี
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็ท้ายที่สุดสุดท้ายจริงๆคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ได้ขึ้นมากล่าวขอบคุณสภาผู้แทนราษฎรที่ให้ความเห็นชอบร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะแน่นอนค่ะร่างกฎหมายฉบับนี้ก็คือเพื่อใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศให้ประเทศมีความมั่นคงประชาชนมีความสุขแล้วก็สร้างความเป็นธรรมที่สำคัญคือลดความเหลื่อมล้ำในสังคมแล้วก็แน่นอนการคือประเทศจะขับเคลื่อนได้ก็ต้องเศรษฐกิจมันก็ต้องดีด้วยนะ
ครับ ครับผม
งบประมาณต่างๆมันก็ต้องกระจายไปอย่างทั่วถึงนะคะ
อา ครับผม
ค่ะ
ทีนี้ เอ่อ ภายหลัง หลังจากนี้นะครับ ขั้นตอนของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะมีการลงมติให้ความเห็นชอบในวาระสามเมื่อลงมติเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ประธานสภาผู้แทนราษฎรเองเนี่ยจะส่งร่างกฎหมายฉบับนี้ไปให้วุฒิสภาพิจารณาต่อไปนะครับ
ครับ
ก็คือจะเป็นขั้นเป็นตอน ซึ่งทางวุฒิสภานะครับจะไม่สามารถแก้ไขเพิ่มเติม อ่า ใดๆได้นะครับ และจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน ยี่สิบ วัน ก่อนส่งร่างนี้คืนไปยังนายกรัฐมนตรี เพื่อทูลเกล้าก่อนประกาศใช้ราชกิจจา อ่า ก่อนประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาให้มีผลบังคับใช้ต่อไป
แน่นอนค่ะ